เจริญพรโยม วันนี้อาตมาอยากชวนโยมมานั่งพักตรงนี้สักครู่ วางภาระที่แบกไว้ลงก่อนเถิด ไม่ต้องรีบร้อนไปไหน เวลานี้เป็นของโยมแล้ว โยมเคยสังเกตตัวเองไหม ว่าทำไมบางวันที่เราตื่นขึ้นมา ทั้งที่ได้นอนเต็มอิ่ม ร่างกายก็ได้พักผ่อนอยู่บนเตียงนุ่มๆ แต่ทำไมหัวใจมันกลับรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีอะไรทับอกอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าเรากำลังแบกกระสอบข้าวสารหนักๆเดินขึ้นภูเขา ทั้งที่ความจริงแล้ว ตัวเราก็แค่นั่งอยู่เฉยๆ หรือเดินตัวเปล่าไปทำงาน แต่ข้างในใจนั้นกลับรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน เหนื่อยจนไม่อยากจะก้าวขา เหนื่อยจนไม่อยากจะยิ้มให้ใคร หรือบางทีก็ยิ้มนะ แต่เป็นยิ้มที่ดวงตาไม่ได้ยิ้มไปด้วย ความหนักนี้มันไม่ใช่ความหนักของกล้ามเนื้อ ไม่ใช่ความปวดเมื่อยจากการยกของ แต่เป็นความหนักที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เป็นความหนักที่หมอเอ็กซเรย์ก็ไม่เจอ แต่มันมีอยู่จริง และมันกัดกินแรงใจของเราไปทีละน้อยทุกวันทุกวัน อาตมาอยากเปรียบให้โยมฟังง่ายๆ เหมือนกับก้อนหิน โยมลองจินตนาการตามอาตมานะ สมมุติว่าโยมเดินไปเจอหินแม่น้ำก้อนหนึ่ง สวยดี ผิวเรียบ ขนาดพอดีมือ โยมก็เลยหยิบมันขึ้นมากำไว้ ตอนแรกที่หยิบขึ้นมามันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอก เราก็กำมันไว้ เดินดูนกดูไม้ไปเรื่อยๆ พอผ่านไปสักสิบนาที โยมอาจจะเริ่มรู้สึกตึงๆที่ข้อมือ แต่ก็ยังทนไหว พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมง แขนเริ่มล้า ไหล่เริ่มเกร็ง แต่โยมก็ยังไม่วาง เพราะความเคยชิน หรืออาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามือกำลังกำอะไรอยู่ ทีนี้ ลองนึกภาพว่าโยมกำก้อนหินก้อนนั้นไว้ทั้งวัน โดยไม่ยอมวางเลย ตั้งแต่เช้ายันค่ำ จะกินข้าวก็กำไว้ จะอาบน้ำก็กำไว้ จะนอนก็ยังกำไว้ โยมคิดว่าแขนของโยมจะเป็นอย่างไร มันคงจะปวดร้าวไปจนถึงกระดูก มันคงจะชาจนไร้ความรู้สึก และนั่นแหละโยม คือสภาพจิตใจของคนเราในทุกวันนี้ ก้อนหินที่ว่านั้นมันคือชื่อสมมุติของสิ่งที่เรียกว่าความยึดถือ บางคนกำก้อนหินที่ชื่อว่าความคาดหวังไว้แน่น คาดหวังว่าลูกต้องเก่ง คาดหวังว่าแฟนต้องดั่งใจ คาดหวังว่าเจ้านายต้องเห็นคุณค่า พอมันไม่เป็นอย่างที่หวัง ใจมันก็เจ็บ แต่มือที่กำไว้กลับไม่ยอมปล่อย ยิ่งเจ็บ ยิ่งกำแน่น ยิ่งผิดหวัง ยิ่งบีบมันจนมือสั่น บางคนก็กำก้อนหินที่ชื่อว่าอดีตเอาไว้ เรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้ว คนที่ทำให้เราเสียใจเขาอาจจะลืมไปแล้ว หรือเขาอาจจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วด้วยซ้ำ แต่เรานี่แหละ ที่ยังหยิบเรื่องเก่าๆมาฉายซ้ำในหัว หยิบคำพูดแย่ๆมาทิ่มแทงหัวใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเราหยิบถ่านไฟแดงๆขึ้นมา แล้วบ่นว่าร้อนจังเลย ทรมานจังเลย ร้องไห้ฟูมฟาย แต่พอมีคนบอกให้ทิ้งถ่านก้อนนั้นเสีย เรากลับบอกว่าทำไม่ได้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันไปแล้ว หรือเพราะเรากลัวว่าถ้าทิ้งความเจ็บปวดนี้ไป เราจะไม่เหลืออะไรเลย โยมรู้ไหม ธรรมชาติของจิตใจคนเรานั้นจริงๆแล้วมันประภัสสร มันใสสะอาดและเบาสบายเหมือนขนนก เหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ แต่ที่เราทุกข์ที่เราหนัก ก็เพราะเราไปคว้าเอาเมฆหมอก คว้าเอาพายุฝนมาเก็บไว้ในใจเอง เราสะสมขยะทางอารมณ์วันละเล็กวันละน้อย เหมือนบ้านที่ไม่เคยกวาด นานวันเข้าฝุ่นก็หนาเตอะ ขยับตัวไปทางไหนก็อึดอัด หายใจก็ไม่ทั่วท้อง บางทีเราแบกความกังวลของวันพรุ่งนี้ ทั้งที่วันนี้ยังทันจะหมดเลย เรากลัวว่าเงินจะไม่พอใช้ กลัวว่าจะป่วย กลัวว่าจะตกงาน ความกลัวเหล่านั้นมันยังมาไม่ถึง แต่น้ำหนักของมันกดทับเราจนหลังแอ่นไปแล้ว อาตมาเห็นโยมหลายคนพยายามวิ่งหาความสุข วิ่งไปเที่ยวที่สวยๆ วิ่งไปกินของอร่อยๆ เพื่อหวังว่าจะช่วยให้หายเหนื่อยหายหนัก แต่พอกลับมาถึงบ้าน ความหนักนั้นมันก็ตามกลับมาด้วย เพราะอะไร เพราะโยมแค่วางพักชั่วคราว แต่ไม่ได้วางทิ้ง โยมแค่วางกระสอบลงเพื่อกินน้ำ พอหายเหนื่อย โยมก็แบกมันขึ้นบ่าต่อ แล้วก็บ่นว่าทำไมชีวิตฉันถึงไม่มีความสุขถาวรสักที ก็เพราะเรายังหวงแหนความทุกข์อยู่นั่นเอง เรายึดติดกับตัวตน ยึดติดกับหน้าตาทางสังคม ยึดติดว่าฉันถูก เธอผิด ยึดติดว่าของฉัน ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆเลย แม้แต่ร่างกายที่โยมนั่งอยู่นี้ สักวันก็ต้องคืนสู่ดิน คืนสู่น้ำ คืนสู่ลม คืนสู่ไฟ ลองสูดหายใจเข้าลึกๆสิโยม หายใจเข้าให้เต็มปอด แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ รู้สึกไหม จังหวะที่หายใจออกนั่นแหละ คือจังหวะของการคลาย ธรรมชาติสอนเราอยู่ทุกลมหายใจว่า ถ้าจะรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา เราต้องคลายของเก่าออกก่อน ถ้าโยมหายใจเข้าอย่างเดียวโดยไม่ยอมหายใจออก โยมก็จะตาย การใช้ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าโยมเอาแต่แบกรับ แบกรับ แบกรับ โดยไม่รู้จักปล่อยวาง จิตวิญญาณของโยมก็จะตายด้าน ตายทั้งเป็น กลายเป็นคนไร้ชีวิตชีวา กลายเป็นคนขี้หงุดหงิด ขี้โมโห หรือกลายเป็นคนซึมเศร้า ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากใครทำของใส่ แต่เกิดจากจิตที่มันกำจนเป็นตะคริว ความน่ากลัวที่สุดของก้อนหินที่มองไม่เห็นนี้ คือเรามักจะไม่รู้ตัวว่ากำลังกำอยู่ เราชินกับความหนักจนนึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เรานึกว่าชีวิตคือการต่อสู้ คือการแบกรับภาระ ยิ่งแบกเยอะยิ่งดูเป็นคนเก่ง ยิ่งแบกเยอะยิ่งดูเป็นคนมีความรับผิดชอบ อาตมาไม่ได้บอกให้โยมทิ้งหน้าที่การงาน หรือทิ้งความรับผิดชอบนะ หน้าที่ก็คือหน้าที่ เราทำมันให้ดีที่สุดได้ แต่ใจไม่จำเป็นต้องแบกความกังวลของหน้าที่นั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มือทำงาน แต่ใจต้องว่าง เหมือนกระจกเงาที่สะท้อนภาพทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา แต่มันไม่เคยเก็บภาพไหนไว้กับตัว กระจกจึงไม่เคยหนัก กระจกจึงไม่เคยเหนื่อย ลองสำรวจดูเดี๋ยวนี้ก็ได้นะ ขณะที่โยมกำลังฟังเสียงอาตมาอยู่นี้ คิ้วของโยมขมวดอยู่หรือเปล่า ไหล่ของโยมยกเกร็งขึ้นมาไหม กรามของโยมขบแน่นอยู่หรือไม่ นั่นแหละ ร่องรอยของก้อนหินที่โยมพกติดตัวมา ร่างกายมันฟ้อง มันตะโกนบอกว่าไม่ไหวแล้ว ช่วยวางหน่อยเถอะ แต่ใจเรากลับไม่ได้ยิน อาตมาอยากให้โยมเมตตาตัวเองบ้าง เมตตาร่างกายและจิตใจที่พาโยมมาไกลขนาดนี้ อย่าทรมานเขาด้วยการแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกเลย ภูเขาที่ว่าสูงใหญ่ยังตั้งตระหง่านอยู่ได้ เพราะมันนิ่งสงบ ไม่ไหวติงตามลมพายุ แต่ใจคนเรากลับไหวเอนไปตามคำพูดคน ไปตามสถานการณ์บ้านเมือง ไปตามยอดไลค์ยอดแชร์ จนรากฐานของใจมันคลอนแคลน ใน part ต่อไป อาตมาจะพาโยมมาเรียนรู้วิธีแบมือ วิธีที่จะทำให้ก้อนหินที่หนักอึ้งนี้ หล่นร่วงลงไปจากใจอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้แรงพยายามอะไรมากมาย เพียงแต่ใช้ความรู้ตัวเท่านั้น ขอให้โยมทำใจให้สบาย เตรียมพร้อมที่จะปลดปล่อยพันธนาการที่มองไม่เห็นนี้ไปด้วยกันนะโยม เจริญพร
มาต่อกันนะโยม จากเมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นแล้วว่าเรากำลังกำก้อนหินที่มองไม่เห็นเอาไว้แน่นขนาดไหน คราวนี้อาตมาอยากชวนโยมมาดูที่มือของตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่มือที่เป็นเนื้อหนังมังสา แต่เป็นมือแห่งจิตใจ ธรรมชาติสร้างมือคนเรามาให้ทำหน้าที่สองอย่าง คือกำและแบ เรากำเมื่อต้องการหยิบจับใช้งาน และเราแบเมื่อต้องการปล่อยวางหรือพักผ่อน แต่แปลกเหลือเกินที่จิตใจของคนส่วนใหญ่ กลับเรียนรู้แต่จะกำเพียงอย่างเดียว จนลืมวิธีแบไปเสียสนิท เหมือนกลไกมันติดขัด สนิมเกาะกินจนแข็งทื่อ โยมอาจจะสงสัยว่า หลวงพี่แล้วจะวางยังไง บอกให้วางมันพูดง่าย แต่ทำใจมันยากเหลือเกิน อาตมาเข้าใจ เข้าใจดีเลยว่าความยึดติดนั้นมันเหนียวแน่นเหมือนยางตังเม แต่วิธีการวางนั้นจริงๆแล้วมันง่ายจนโยมอาจจะคาดไม่ถึง ความลับมันอยู่ที่คำว่า รู้ทัน
โยมลองนึกภาพนะ ถ้าโยมกำก้อนถ่านร้อนๆอยู่ในมือ แล้วจู่ๆโยมก็รู้สึกตัวขึ้นมาว่า โอ๊ย ร้อนจังเลย มือจะพองแล้ว วินาทีที่ความรู้สึกตัวมันเกิดขึ้น วินาทีที่สติมันแล่นมาถึง โยมต้องใช้ความพยายามในการทิ้งถ่านก้อนนั้นไหม ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ไหมว่า อืม ฉันควรจะปล่อยมันดีไหมนะ หรือต้องใช้กล้ามเนื้อมัดไหนในการกางนิ้วออก เปล่าเลย ทันทีที่รู้ว่าร้อน ทันทีที่เห็นโทษของมัน มือมันจะสลัดทิ้งเองโดยอัตโนมัติ สลัดทิ้งทันที ชนิดที่ไม่ต้องรอคำสั่ง การวางความทุกข์ในใจก็เหมือนกัน ที่โยมยังวางไม่ได้ ที่ยังเลิกคิดมากไม่ได้ ที่ยังเลิกโกรธไม่ได้ ก็เพราะโยมยังไม่เห็นโทษของมันชัดเจนพอ โยมยังแอบเห็นว่าก้อนหินนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง เช่น คิดว่าการโกรธช่วยปกป้องศักดิ์ศรีของฉัน คิดว่าการกังวลช่วยให้ฉันรอบคอบ หรือคิดว่าการแบกความคาดหวังคือการแสดงความรัก เราหลงกลกิเลสที่มันฉาบยาพิษเคลือบน้ำตาลเอาไว้ เราเลยกอดก้อนทุกข์นั้นไว้แนบอก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โยมฝึกสติจนคมกล้า จนมองทะลุเปลือกนอกเข้าไปเห็นความจริงว่า ไอ้สิ่งที่เรากอดอยู่นี้ มันกำลังเผาใจเราให้ไหม้เกรียม มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย มีแต่โทษล้วนๆ เมื่อจิตมันเห็นความจริงข้อนี้ มันจะวางของมันเอง มันจะคลายออกเหมือนปมเชือกที่ถูกแก้ วิธีฝึกให้เห็นความจริงก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะโยม อดีตคือความฝัน อนาคตคือสิ่งไม่แน่นอน ปัจจุบันเท่านั้นคือความจริง ลองดึงจิตที่ส่งออกไปข้างนอก กลับมาอยู่ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้สึกถึงลมที่ผ่านปลายจมูก รู้สึกถึงหน้าท้องที่กระเพื่อมขึ้นลง แค่นี้แหละโยม วินาทีที่โยมจดจ่ออยู่กับลมหายใจ วินาทีนั้นโยมไม่ได้แบกอะไรเลย วินาทีนั้นก้อนหินหล่นจากมือไปแล้วโดยที่โยมไม่รู้ตัว เพราะจิตคนเราคิดได้ทีละเรื่อง รับรู้ได้ทีละอย่าง ถ้าจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจ มันก็เผลอปล่อยมือจากความทุกข์ทันที ความเบาสบายมันเกิดขึ้นตรงนั้น เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ลองจินตนาการว่าตัวเองเป็นใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นจากต้นดูสิโยม ใบไม้ไม่เคยกลัวว่าจะตกลงตรงไหน ใบไม้ไม่เคยเกรงต้านแรงโน้มถ่วง มันแค่ปล่อยตัวพลิ้วไหวไปตามสายลม ซ้ายที ขวาที แล้วก็ร่อนลงสู่พื้นดินอย่างนุ่มนวล นั่นคืออาการของใจที่ปล่อยวาง ไม่ฝืนธรรมชาติ ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ไม่ใช่การยอมแพ้แบบคนขี้เกียจนะ แต่เป็นการยอมรับความจริงด้วยปัญญา เมื่อเรายอมรับความจริงได้ ใจมันก็จบ ปัญหาข้างนอกอาจจะยังอยู่ แต่ปัญหาข้างในใจมันจบไปแล้ว อาตมาอยากฝากคาถาบทหนึ่งให้โยมไว้ใช้เตือนใจ สั้นๆ ง่ายๆว่า ช่างมัน คำว่าช่างมันไม่ได้แปลว่าไม่รับผิดชอบนะ แต่แปลว่า ช่างหัวมันเถอะ ในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ ใครจะนินทาเรา ช่างมัน เรื่องของปากเขา ไม่ใช่หูเรา งานจะออกมาไม่สมบูรณ์แบบ ช่างมัน เราทำเต็มที่แล้ว รถจะติด ช่างมัน ถือว่าได้มีเวลาฟังธรรมะเพิ่มขึ้น พอโยมเริ่มใช้คำว่าช่างมันเป็น โยมจะรู้สึกเหมือนตัวลอยขึ้นจากพื้น ความหนักที่เคยกดทับไหล่จะหายไป ตาจะสว่างขึ้น โลกใบเดิมจะดูสวยงามขึ้น เพราะโยมไม่ได้มองโลกผ่านแว่นตาที่เปื้อนฝุ่นแห่งความกังวลอีกต่อไป ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การมีให้ครบทุกอย่าง แต่คือการที่ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลต่างหาก ความว่างเบาเนี่ยแหละคือยอดปรารถนาของชีวิต ลองทำใจให้เหมือนห้องว่างๆที่เปิดหน้าต่างรับลม ใครจะเดินเข้ามาชมห้องก็ต้อนรับ ใครจะเดินออกไปก็ยิ้มส่ง ไม่ต้องล็อกประตูขังใครไว้ และไม่ต้องล็อกประตูขังตัวเองไว้กับใคร เป็นอิสระ เสรี และเบาสบาย สุดท้ายนี้อาตมาขออวยพรให้โยม เป็นผู้มีมือที่เบา เป็นผู้มีใจที่ว่าง ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ ขอให้เป็นเช้าวันใหม่ที่สดใสอย่างแท้จริง ทิ้งก้อนหินก้อนเก่าไว้กับเมื่อวาน แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยตัวที่เบาหวิว ปัญหายังมีให้แก้ ก็แก้ไปทีละเปลาะ แต่อย่าเอามันมาแบก ทำหน้าที่ด้วยความรู้ตื่น ไม่ใช่ด้วยความกังวล เมื่อใจเบาแล้ว กายก็จะเบา ชีวิตก็จะราบรื่นเหมือนน้ำที่ไหลรินไปตามลำธาร ไม่ติดขัด ไม่ขุ่นมัว ขอให้ความสว่างไสวแห่งปัญญาจงบังเกิดแก่โยมทุกท่าน ให้พ้นจากความหนักอกหนักใจทั้งปวง เจริญพร